ผลลัพธ์ก็ตกตายกันหมดและไอ้นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างฉันกำลังจะตายไม่คู่ควรกับฉายาแข็งแกร่งที่สุดเลย ฉันเกือบจะฆ่าอสูร7ครีบได้หมดแล้วแท้ๆ แต่ทำไมกันล่ะทำไม ในศิลากษัตริย์โบราณถึงมี8ครีบได้กันมนุษย์เราไม่เข้าใจพลังของพวกมันอสูรเลยความผิดฉันเองที่ไร้ความรับผิดชอบ ในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมันอยากจะทำอะไรคงเพราะฉันฆ่าสมุนของมันไปเยอะมันเลยอยากทรมานฉันสินะเมื่อจังเลยแฮก งั้นนี่คือความตายสินะแสงสว่างสลุกเอ็กเอเอเฮที่นี่ที่ไหนกัน ฉันควรจะตายไปแล้วนี่มันไม่เหมือนความฝันมันให้ความรู้สึกสมจริงมากนี่มันเกิดอะไรขึ้นเฮนี่ไม่ใช่ใบหน้าของฉันนี่แล้วใบหน้าหล่อๆกับหุ่นล่ำบึกอย่างกับเหล็กกล้ามันหายไปไหนแล้วตรูเป็นใครฟราแล้วตรูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เมืองเฮลอส พวกแกต้องคิดให้ออกว่าการสอบเป็นนักรบหมายถึงอะไรที่เรียกว่านักรบเพราะเป็นตัวแทนของผู้พิทักษ์และความหวัง เมืองเฮลอส leader ที่ 3 ในปี 3069 ศิลากสัตว์โบราณขนาดใหญ่ทั้ง6ตกลงมาจากท้องฟ้านำจุดจบมาสู่โลกของเราสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามารอสูรทะลักออกมาจากมันเข็นฆ่ามนุษย์อย่างพวกเราหลังจากประสบกับการต่อสู้ที่โหดร้ายสุดขั้วมนุษยชาติเกือบจะสูญพันธุ์ในที่สุดก็พัฒนาวิธีรับมือกับมารอสูรได้อุปกรณ์ปลูกถ่ายโดยการรีไซเคิลคอที่อยู่ภายในตัวอสูรให้กับมนุษย์ผ่านการปลูกถ่ายมีพลังเทียบเคียงกับมารอสูรได้ชั่วคราว เมื่อ 60 ปีก่อนนักรบที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดของเราท่านอ่างบุรุษนักรบที่ทุกคนต่างยกย่องให้เป็นราชาเป็นผู้นำเหล่านักรบทั่วทั้งโลกเข้าสู่คลื่นมารอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยประตูออกมาในประวัติศาสตร์สงครามกินเวลาหลายสัปดาห์มนุษยชาติดำดิ่งสู่ความมืดในที่สุดนักรบได้ขับไล่คลื่นมารอสูรทำให้พวกมารได้รับบาดเจ็บสาหัสแลกกับสันติภาพและความก้าวหน้าถึง60 ปีจนทุกวันนี้60 ปีก่อนหมายความว่าฉันกลับชาติมาเกิดในอีก60 ปีต่อมาหรอ แต่ในขณะเดียวกันเราได้สูญเสียนักรบผู้แข็งแกร่งและทรงพลังไปตลอดการนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงหนึ่งเดียวท่านอ่านกล่าวกันว่าท่านล้มลงในการจัดการกับมารอศูนย์7ครีบแรงสูงสุดหลายตัวและสงครามใหญ่ระหว่างมนุษย์กับมารอศูนย์นั้นแสดงถึงความมุ่งมั่นของมนุษยชาติในการฝ่าฟันและต้อนรับรุ่งอรุณรอบใหม่นั่นคือประวัติศาสตร์ศึกสงครามแห่งรุ่งอรุณ ไม่ใช่มารอศูนย์ระดับสูงสุดไม่ใช่7ครีบแต่เป็น8ครีบต่างหากถึงมันจะเลือนลางก็เถอะแต่ฉันเห็นมันแน่ๆมนุษยชาติยังไม่รับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของมารอศูนย์ดีหากปราศจากพวกเขาก็หาได้มีเราในวันนี้หากไร้ซึ่งนักรบก็จักได้มีชีวิตกลับบ้านไว้สู้หัวนอนนั่นคือตัวตนที่เป็นตัวแทนของผู้พิทักษ์และความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตอนนี้พวกแกเข้าใจคำว่านักรบย่อมาจากอะไรหรือยัง ครับไม่ถูกต้องหืมครีบมารอศูนย์ เหมือนนายจะยังไม่เข้าใจคำว่านักรบหมายถึงอะไรสินะขอฉันรู้ชื่อของแกหน่อยได้ไหม ฉันชื่อฉันควรบอกว่าตัวฉันคืออ่างดีไหม น่าจะมีใครเชื่อไหมว่าฉันคืออ่างที่เดินทางข้ามเวลามาเมื่อ60 ปีก่อนรูปร่างผอมแห้งแบบนี้ฉันไม่คิดเลยเหอะ นี่นับว่าเป็นการลบหลู่นามผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นแกมีชื่ออ่างเช่นเดียวกับนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือไอ้ปัญญาอ่อนที่แม้กระทั่งความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับนักรบยังไม่รู้บังอาจลบหลู่นามผู้ยิ่งใหญ่กล้าดียังไง ฉันแม่งไอ้ร่างกายขยะนี่ไม่แม้แต่จะตอบสนองต่อการโจมตีเมื่อกี้ได้ แต่ไม่น่าเชื่อว่ามีคนชื่อเดียวกับฉันด้วยหึ่มการสอบนักรบครั้งถัดไปฉันจะจับตาดูแกไว้ ทั้งหมดฟังคำสั่งครับไปที่สนามสอบถึงเวลาแล้วที่เราต้องทดสอบร่างกาย